สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการบันทึก PowerPoint นะคะ ออกเป็นคลิปวิดีโอการสอนหรือการบรรยายโดยที่มีเสียงเราผู้บรรยายนะคะ อยู่ใน PowerPoint หรืออยู่ในวิดีโอนั้นด้วยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ create สไลด์หรือ PowerPoint ขึ้นมานะคะ สมมติว่าเราจะสอนเรื่องเออคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ เราก็สร้างสไลด์ขึ้นมาหนึ่งสไลด์ หลายสไลด์ก็ได้นะคะ ก็คือเออสร้างงานขึ้นมาหนึ่งให้ให้เสร็จนะคะหนึ่งชิ้น นี่เดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะสมมติว่าเราสร้างตกแต่งอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็อาจจะใส่รูปภาพได้นะคะอืมโอเคอ่ะสมมติว่าเราเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ เราก็มีสไลด์ที่เราบรรยายแล้วก็เพิ่มเพิ่มไปนะคะคำอย่างเช่นคำว่าแบบนี้นะคะนี่เป็นลองทำให้ดูนะคะ อาจจะมองไม่เห็นเริ่มตัวอย่างตัวใหญ่อาจจะใส่ภาพหรือเอ่อคำบรรยายอื่นๆมา สมมติว่าเราได้สไลด์นี้ไปแล้วนะคะ เราก็ไปคลิกที่ไฟล์ แล้วก็ไปคลิกที่ export หรือว่าการบันทึกและส่งออกนะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็คลิกไปนะคะ จากนั้นเราก็ไปคลิกที่สร้างวิดีโอหรือ create a video นะคะตรงนี้นะคะ มันก็จะมีให้ตั้งค่าวิดีโอที่เราจะเอ่อเอาออกไปนั้นให้มีขนาดเท่าไหร่ก็เป็น Full เอช ดี นะคะหนึ่ง หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พิกเซลนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ don't use record timing and narration ก็คือไม่ใช้การบันทึกเวลาแล้วก็คำบรรยายให้เราเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็น record timing and narration นะคะ กดไปนะคะ มันก็จะมาที่หน้านี้นะคะ จะมีปุ่ม record ให้เราบันทึกนะคะ แล้วก็ปุ่ม stop คือหยุดเมื่อเราบันทึกเสร็จ แล้วก็ปุ่ม replay นะคะ ตรงนี้ให้เราไว้สำหรับฟังเสียงอีกครั้งนะคะ เล่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เราจะจะเริ่มบันทึกเสียงโดยการกดที่ปุ่ม record เวลาก็จะเริ่มนับถอยหลังค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับคุณครู Nattaya M. ภูงาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันค่ะ มีคำว่าอะไรไปชมกันเลยค่ะคำแรกนะคะก็คือคำว่า ant A N T ant แปลว่ามดค่ะ เมื่อเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดที่ปุ่ม stop นะคะอ่ะถ้าเราอยากจะฟังอีกครั้งเราก็กดปุ่ม replay คำแรกนะคะ ก็คืออันนี้จะมันจะ replay ทีหลังจากสไลด์นะคะถ้าเราอยากจะไปฟังทั้งหมดนะคะ ก็คือปิดหน้าจอนี้ไป แต่ถ้าเรากดปุ่มกากบาทตรงนี้ก็คือจะล้างการบันทึกของเรานะคะ แล้วเราก็มาที่งาน PowerPoint ของเรานะคะ ก็จะปรากฏรูปลำโพงขึ้นมา ซึ่งหมายความว่ามันมีไฟล์เสียงที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้เข้ามาอยู่ในสไลด์แล้ว เราก็ลองกดเล่นเสียงนี้ดูค่ะ คำแรกนะคะ ant แปลว่ามดค่ะ อีกฟังอีกครั้งนะคะ ant แปลว่ามดค่ะอ่าแล้วถ้าเราไปหน้าแรก ก็จะมีเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครู Nattaya M. ภูงาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ วันสำหรับวันนี้มีคำว่าอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ อ่า นี่ก็คือเสียงเข้ามาแล้วนะคะ เราก็ลองเอ่อเล่นดูก็คือกดปุ่มตรงสไลด์โชว์หรือว่านำเสนอนำเสนอสไลด์นะคะนำเสนอสไลด์กดเข้าไปนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครู Nattaya M. ภูงาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ วันสำหรับวันนี้มีคำว่าอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ ant แปลว่ามดค่ะ อีกฟังอีกครั้งนะคะ ant แปลว่ามดค่ะ ค่ะเมื่อเสร็จนะคะเราก็ อ่าเป็นไงคะ ก็คืออันนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับมาที่สไลด์ เราก็บันทึกแล้วก็บันทึกเป็นวิดีโอนะคะ เราก็กลับไปที่ไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็กด export ใหม่นะคะ แล้วเราก็ create video ก็คือสร้างวิดีโอ ทีนี้มันมีคำบันทึกแล้วนะ มันก็จะขึ้นเมื่อกี้นะคะว่าเออไม่ใช้ ตอนนี้มันจะขึ้นว่า use record timing ก็คือเราการใช้การบันทึกเวลาแล้วก็การบรรยายนะ แล้วจากนั้นก็กดปุ่ม create video ค่ะ ตั้งชื่อวิดีโอของเรานะคะ แล้วก็กด save ค่ะ ตอนนี้นะคะ PowerPoint ก็ทำการสร้างวิดีโอให้เรานะคะ ซึ่งจะออกมาในเป็นเป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ นะคะ เอ็ม พี สี่ นั่นเองค่ะ เราก็รอจนกระทั่ง PowerPoint บันทึกเป็นวิดีโอสำเร็จ แบบนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ วิดีโอเสร็จแล้วเราก็ลองไปเปิดวิดีโอดูนะคะ อยู่ในเมื่อกี้บันทึกไว้ในเดสก์ท็อปนะคะ เราก็ไปดูที่เดสก์ท็อปอีกครั้งนะคะแปลว่ามดค่ะเมื่อเสร็จแล้วเราก็อ่ะเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือวิดีโอที่เราทำเมื่อกี้ก็เสร็จแล้วนะก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราพูดอ่ะมันอาจจะพูดมากเอ่อพูดมีการตัดแต่งเสียงได้นะคะ โดยที่เราไปกดตรงรูปลำโพงเสียงมันอาจจะเกินมาอย่างเงี้ยเราสามารถไปตัดได้โดยกดที่คลิกที่รูปลำโพงนะคะ มันก็จะขึ้นขึ้น Audio Tool หรือเครื่องมือจัดเครื่องมือจัดการเสียงนะคะ มี Format กับ Playback นะคะ ให้เราไปกดที่ Playback นะคะ เพื่อที่จะตัดแต่งเสียงโดยไปกดตรงนี้นะคะ คลิกตรงคำว่า Trim Audio หรือว่าตัดแต่งเสียงนั่นเองค่ะ ตรงนี้เสียงที่เราไม่เอาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ที่มันมีเพิ่มเกินเมื่อพูดเสร็จแล้วนะคะ เราก็คลิกที่ปุ่มอ่าส่วนนี้คือเราไม่เอานะคะ เราก็เอาเมาส์ไป cursor ไปอ่าไปวางตรงสีแดงแล้วก็ลากมานะคะอ่าทีนี้เราก็ลองเล่นดูนะคะ คำแรกนะคะ ant แปลว่ามดค่ะ อีกฟังอีกครั้งนะคะ ant แปลว่ามดค่ะ เราเอาแค่นี้นะคะ เราเอาแค่นี้เราก็ กดโอเคนะวิดีโอวิดีโอเสียงตรงนี้มันก็จะถูกตัดเสียงเข้ามาให้กระชับมากขึ้นนะคะ เราก็สามารถบันทึกใหม่นะคะ โดยการทำเหมือนเดิมก็คือเอ่อ export หรือว่าส่งออกเป็น create video แล้วก็สร้างวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็สร้างทับของเดิมไปได้เลยนะคะ save มันก็จะถามว่าไฟล์นี้มีอยู่แล้วต้องการแทนที่ไหมก็กด yes นะคะ PowerPoint ก็จะทำการสร้างวิดีโอให้เราอีกครั้งหนึ่ง สำหรับใน PowerPoint ที่เป็นเอ่อ สองพันเจ็ด สองพันสิบ ก็จะใช้วิธีคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่า หน้าตาของ เอ่อหน้าตาของเมนูอาจจะแตกต่างกันบ้าง หรือบางเวอร์ชันอาจจะเป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะเอ่อใช้เหมือนกันเนี่ยแหละค่ะทำวิธีเดียวกันนะคะ อ่ะก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็ลองมาเล่นวิดีโออีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครู Nattaya M. ภูงาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะวันสำหรับวันนี้มีคำว่าอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ ant แปลว่ามดค่ะ อีกฟังอีกครั้งนะคะ ant แปลว่ามดค่ะ
โอเค เรียบร้อยค่ะ เราก็ได้วิดีโอที่เรา อัดเสียงจาก PowerPoint สามารถนำไปใช้สอนเด็กๆได้แล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ แล้วก็ถ้า ชอบคลิปนี้หรือว่าอยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ